ก็เพิ่งตื่นนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าอะไรเลย ก็จะมาสอยกระท้อนให้น้องสาว So just woke up, I'm going to collect the Santol for my sister. She will go back. มันดันตก อ่ะ โอ้
มือไม่ใหญ่ ลูกแรกเลยเหรอ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนตะขอกันนะครับ ตะขอนี่สอยไม่ค่อยดีนะ I'll go and change this thing. So this one not so good for collect the Santol. นี่มันต้องใช้ตะขอแบบนี้นะครับ I have to use this kind of thing. I know what you call it in English. อันนี้มันจะนี่ง่ายกว่า โอเค
มันงอมไม่ได้ถึงได้ ได้เยอะ เออ อีกที มันยังไม่ได้สอย ให้มันเกี่ยวก่อน สองลูกนั้นยังโดนน้ำเหมือนงอมอยู่เลย ที่เหลือก็ให้แกสอยช่วงแกพอมั้ง ยามกินคนเดียวไม่หมดเลยเข้ากรุงเทพแล้ว
มันจะเอาไปฝ่ายสวนกรุงเทพ อันนี้3ลูกเดี๋ยวจะเอาไว้ตำ ครับก็สอยแค่นี้ให้น้องสาวก่อนนะครับเพราะน้องสาวกินคนเดียวเยอะมากเลยนะครับ So I'm going to collect only this for my sister because she eat alone already a lot. Okay, I will show you how many that I collect this time. เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า เก็บไปกี่ลูกให้น้องสาว นี่ครับ ใหญ่นะ It's big.
เอาเลย
เดี๋ยวนี้มันโทรมาให้ดูบ้านใหญ่บอกแค่ถึงจะก่อน
ใช้แล้วหน้าใส
เขาใช้อยู่
ใครใช้
ไม่